สวัสดีครับ ผมทิวชาวไร่ มาเผาแปลงไว้จบงานได้ไว สวัสดีครับพี่ ผมมีข้าวโพดเกรดบีจะขายให้พี่ รับซื้อไหมครับ ซี พี เราชัดไม่รับเผาไร่ แค่ลงทะเบียนไว้ก็ขายได้ไว คุณเผาหรือไม่ ทิวไม่ได้เผา ดาวเทียมมองเห็นจากบนฟ้าไกล ตรวจจุดความร้อนว่าใครเผาไร่ นี่ไร่คุณใช่ไหม ชัด ทำไงดีเนี่ย เผาวะ รับซื้อได้ไหม จะซื้อได้ไง นโยบายบอกไว้ ไม่เผาเราซื้อ สวัสดีครับ ผมตั้มคนสวน วันนี้มีข้าวโพดมาเสนอขายให้ ดาวเทียมมองเห็นจากบนฟ้าไกล ไร่นี้ปลอดภัย เช็คแล้วใช่ไหม โอเคเรารับซื้อไว้ ขอบคุณขอบใจ และนี่คือข้าวโพดที่มาจากไร่ที่ไม่บุกเขาไม่เผาไร่ เราใส่ใจด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมนำไปสู่การผลิตอาหารสัตว์ที่คุณภาพดี มีความปลอดภัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อมพร้อมรับผิดชอบสังคม